ฮัลโหลมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวจุกแล้วก็สายล่าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเหมือนกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับ Jubjang ในการทำคลิปดีๆต่อไปกันด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ Jubjang ได้มีการบอกประวัติเซอร์คนใหม่อย่างคุณ Prospector หรือว่าชายหนุ่มนามว่านอร์ตันแคมเบลไป ก็ได้มีการบอก skill คร่าวๆแบบไม่ official ออกไปด้วยนะคะ แต่ว่าล่าสุดนี้ทางทีมงานก็ได้มีการปล่อย skill ของคุณนอร์ตันแบบ Official หรือว่าแบบเป็นทางการมาให้แฟนๆได้ดูกันแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่า skill ความสามารถของตัวนอร์ตันนั้นก็น่าสนใจและไม่ธรรมดามากๆเลยทีเดียวเนาะ ความสามารถเด่นๆของเขานะคะ ก็ยังคงอยู่กับการใช้แม่เหล็กที่ก็จะมาเป็นอาวุธประจำตัวของเขาเลยก็ว่าได้เนี่ยแหละค่ะ แล้ว skill เขานะบอกเลยว่าอลังการมากๆ Jubjang คิดว่าตัวนี้นั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ และที่เคยบอกไปว่า skill ของเขานั้นต้องมีการใช้ขั้วแม่เหล็กแบบขั้วเดียวกัน หรือว่าจะเป็นคนละขั้วนั้นก็มีมาจริงๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ลองไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สกิลแรกของเขานะคะคือสกิล Meteorite Magnet หรือสกิลแม่เหล็กอุกกาบาต คือตัวของนอร์ตันเนี่ยจะพกแม่เหล็กอุกกาบาตนี้เอาไว้ติดตัวเลยนะคะ และเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธชิ้นนี้ได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่านอร์ตันเนี่ยห่วงอาวุธชิ้นนี้ของเขามากๆเลยนะคะ การที่เขาได้มานั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งเราสามารถกดคลิกค้างเพื่อโยนแม่เหล็กอุกกาบาตนี้ไปในทิศทางที่กำหนดได้ และแม่เหล็กนั้นจะติดตัวกับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าเกาะกับ hunter ได้นั่นเองค่ะ และจะทำให้เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยติดสถานะเป็นขั้วบวกหรือว่าขั้วลบ มีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีด้วยกันนะคะ ซึ่ง skill ตรงนี้นะคะ ตัวนอร์ตันเนี่ยสามารถเลือกขั้วแม่เหล็กได้เองด้วย อันนี้เป็นความรู้นะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่ทราบเนี่ย ต้องบอกว่าขั้วแม่เหล็กขั้วเดียวกันเนี่ยเป็นขั้วบวกบวกหรือว่าลบลบนั้นจะผลักออกจากกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนละขั้วกันคือบวกมาเจอลบอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการดูดเข้าหากันนั่นเอง ตรงนี้อาจจะต้องจำมานิดนึงเนาะ ไม่แน่ใจว่าตอนเล่นนะจะมีอธิบายไว้หรือเปล่านะคะ ขั้วแม่เหล็กนั้นเนี่ยก็จะทำงานเมื่อตัวของนอร์ตันและเป้าหมายอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆงง เอาเป็นว่าลองดูในคลิปนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันเนาะจะได้เห็นภาพกันได้มากขึ้น นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของ skill นี้ จะทำให้ตัวของนอร์ตันและเป้าหมายเนี่ยสามารถดูดเข้าหากันได้ คือจะเหมือนว่ามาใกล้ๆแบบระยะหนึ่งเลยนะคะ และยังสามารถทำให้ตัวเขาและเป้าหมายเนี่ยผลักออกจากกันออกไปได้อีกด้วย ซึ่งเวลาเอฟเฟกต์ทำงานเนี่ยก็คือผลัก hunter ออกไปแล้ว หรือว่าดูดเข้ามานั้นก็จะมีระยะเวลาที่ทำให้ตัวของ hunter นั้น stun ด้วยแหละค่ะ ก็นับว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว ตรงนี้นะคะใช้ดีๆเนี่ยคาดว่าน่าจะช่วยเพื่อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสกิลนี้นั้นจะมีระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีติดตัวเนาะ แต่ถ้าสกิลมีการ active คือดูดหรือผลักไปแล้ว ระยะเวลาการทำงานของสกิลนี้ก็เป็นอันสิ้นสุดไปนะคะ ไม่ใช่ผลักได้ตลอดเวเข้ามาผลักเข้ามาผลักเข้ามาผลัก จะบอกว่าตรงนี้ฮันวิ่งกันเหนื่อยตายพอดี และนี่ขอย้ำไว้นิดนึงนะคะว่าไม่สามารถเปลี่ยนอาวุธได้นั่นก็คือเหมือนกับคุณแม่หมอนั่นเอง ส่วนสกิลที่สองนะคะคือสกิล Survival in the Wild เป็นทักษะการเอาชีวิตรอดในป่านะคะ คือตามประวัติของเขาแล้วเนี่ย นอร์ตันเคยเป็นคนเหมืองเนาะ แต่ว่าท้ายที่สุดหลังจากเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเหมืองถล่มหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักธรณีวิทยา จึงคาดว่าน่าจะมีสกิลอะไรพวกนี้ติดตัวนะคะ ก็คือเป็นการเอาชีวิตรอดในป่านั่นเองคือตัวของนอร์ตันเนี่ยจะสามารถรักษาตัวเองและรักษาเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รักษาตัวเองในที่นี้นะคะ ก็คือเวลาที่นอร์ตันล้มเนาะแล้วจะ recover ตัวเองขึ้นมาได้ไวกว่านั่นเองนะคะ สกิลที่สามนะคะคือสกิล Magnetic Field Interference เป็นสกิลที่ใช้สนามแม่เหล็กในการก่อกวน คือคลื่นพลังแม่เหล็กนี้นะคะ จะเข้าไปก่อกวนการทำงานของเครื่องถอดรหัสของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสียนะคะ แล้วก็จะลำบากมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆที่เล่นตัวนี้กดถอดรหัสให้ติดปังไม่เก่ง เพราะว่าเวลาเรา decoding นั้นตัวของนอร์ตันเนี่ยจะทำให้เกรดปังขึ้นมาบ่อยมากขึ้น แบบขึ้นมาถี่ขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แทบจะเรียกได้ว่าเล็งกันตลอดเวลาเลยเลยค่ะ เดี๋ยวปิ้ง เดี๋ยวปิ้งขึ้นมา อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วไม่ใช่แค่ขึ้นมาบ่อยอย่างเดียวนะ เพราะว่าการกดให้ติดหรือว่าทำให้เครื่องไม่ระเบิดเนี่ยยากขึ้นด้วย แล้วยากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ คือเข็มเนี่ยจะวิ่งไว และแถบของการกดจะเล็กลง ทำให้ตัวนี้นั้นมีโอกาสในการกดพลาดจนทำให้เครื่องระเบิดได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ บางคนเนี่ยกดธรรมดาต้องบอกว่ายังพลาดแล้วพลาดอีกเลยนะ แล้วถ้ามาเล่นตัวนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน ฮันนี่สบายเลย ไม่ต้องดูแล้วว่าเสาสั่นหรือเปล่า แป๊บๆระเบิดว่ามาตามเสียงก็คงเจอไปเลยสกิลที่สี่นะคะ เป็นสกิล Magnetic Attraction เป็นสกิลแม่เหล็กดึงดูด คือเมื่อตัวนอร์ตันเนี่ยอยู่ใกล้เครื่องถอดรหัสหรือว่าตู้ซ่อนที่เป็นเหล็ก นอร์ตันนั้นจะสามารถใช้พลังแม่เหล็กเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาได้ ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที ถึงแม้ว่าจะ สอง วินาทีเนี่ย Jubjang ก็คิดว่าจังหวะที่วิ่งหนี hunter หรือว่าจุกอยู่ก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะคะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการ cooldown หกสิบ วินาทีด้วยกันนั่นเองค่ะ ใช้ดีๆก็เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวและนี่นะคะก็เป็น skill ของ Norton Campbell เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าพอเข้าเซิร์ฟบ้านเราแล้วเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนชื่ออาชีพอีกไหม อาจจะไม่ได้ชื่อว่า Prospector ก็เป็นได้ แต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นตัวเดียวเลยณขณะนี้ที่สามารถผลัก hunter ให้กระเด็นกระดอนออกไปได้แบบยมหือกับเพ่นะครับ ซึ่งตัวนี้นั้นนะคะก็เป็นตัวจุกที่ดีทีเดียวทั้ง skill ป่วนฮันทำให้ฮันติด stun กลางอากาศได้ ช่วยเพื่อนได้ดีแบบวิ่งไปโยนแม่เหล็กให้ถูกทิศตอนที่ฮันเฝ้าเก้าอี้จรวดอยู่ ผลักให้กระเด็นไปพร้อมกับติด stun ไปยาวๆเลย แล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนแกะเก้าอี้นะคะ พอวิ่งหนีออกมาแล้วฮันจะตามเพื่อนทันเนี่ยก็โยนแม่เหล็กวิ่งเข้าชาร์จฮันให้กระเด็นเพื่อปกป้องเพื่อนไปได้อีก บอกเลยว่าเล่นเป็นนี่อย่างฮีโร่นะตัวนี้ ใครชอบเล่นตัวจุกมาลองตัวนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ น่าเล่นมากเวอร์ Jubjang เองเนี่ยก็เตรียมซื้อแล้วแหละ แต่จะแบกหรือจะถ่วง อันนี้ก็แล้วแต่ฝีมือของเพื่อนๆแล้วกันนะคะ อาจจะต้องฝึกกันเยอะๆเนอะตอนแรก Jubjang เองก็คิดว่าผลักอย่างเดียวเนี่ยคงเล่น map โรงพยาบาลบ้ายากนะ แต่ถ้าผลักแล้วฮันติด stun ได้โดยเฉพาะผลักไปกระแทกกับกำแพงนี่น่าสนใจมากๆ แต่อย่าลืมข้อเสียของเขานะคะที่ปั่นไฟยาก ใครที่เป็นสายปั่นไฟไม่ชอบช่วยเพื่อนไปเล่นน้องบอดนะคะ เพราะถ้าใครเอาตัวนี้มาแล้วไม่ช่วยเพื่อนเลย ไม่จุกเลยบอกเลยค่ะว่าไม่มีประโยชน์อย่างแรง แถมตัวนี้เนี่ยปั่นไฟยากไปอีก ไม่ช่วยไม่พอปั่นระเบิดไปถ่วงเพื่อนอีกเนี่ยมันน่านัก แล้วเร็วๆนี้นะคะ เขาก็จะมีการเปิดให้ test กันในเซิร์ฟทดสอบแล้วเนาะ Jubjang เองก็ได้มีการขอเซิร์ฟทดสอบทางค่ายไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยตอบตกลงให้เซิร์ฟทดสอบกับ Jubjang แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เอ พี เค สักที อาจจะต้องรอไปอีกเนาะ ตรงนี้ Jubjang ก็เศร้ามากๆเลยนะคะ แต่ว่า Jubjang เองก็จะหาคลิปแล้วก็ภาพของการใช้ skill ต่างๆนั้น จากผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ในจีนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เพื่อนๆก็อดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะ ครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็เอา skill แบบ Official มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คาดว่าตามนี้ก็คงไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายไปกว่านี้แล้ว คงออกตัวมาพร้อมกับ skill ตามนี้เลยล่ะค่ะ ใครอยากได้รอก่อนเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนเขาอัปเดตก่อนเหมือนเดิมนะคะ บ้านเราเนี่ยอาจจะตามมาเร็วๆนี้ล่ะค่ะ แต่ว่า patch บ้านเรากับบ้านเขาก็ไม่ได้ไกลกันมากเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆยังมีเวลาให้เก็บตังค์เตรียมเปย์กันอยู่นะคะ ก็รีบๆเก็บตังค์กันนะ คลิปนี้นั้น Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์เอาไว้ได้เลยนะ Jubjang จะมาตามอ่านทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่พิมพ์มาเลยเด้อ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนแบบรวดเร็วกันไปเลย และจะได้กดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใด เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนอะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย